สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับพบกับวัตถุมงคลกับ เหรียญเจริญพรบนปู่อิ่มครับโอ้โหจัดสร้างเมื่อปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ รูปแบบเหรียญเป็นพิน ครึ่งองค์ป้องอ้อยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอักขระเลขยันต์มีคำว่าเมตตามหานิยมครับนี่อ่ะมาดูแต่ละเหรียญนะ กล่องก็จะเป็นรูปแบบกล่องสีดำนะผมเขียนว่ารุ่นเจริญพรบนอย่างนี้เลยนะครับนี่ นะครับนี่อย่างนี้นะอ่ะมาดูเหรียญแรกครับโอ้โหเนื้ออะไรเนี่ย โอ้โหทำไมสวยจังแต่งานเลี่ยมอาจจะดูสะท้อนแสงหน่อยก็ขออภัยครับนี่ นะครับมีต่อโค้ดเฮงโดยรอบนะต่อโค้ดเฮงที่สังคติลงยาจีวรอันนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินขอบป้องอ้อย อันนี้หน้ากากเงินหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหนี่ครับหมายเลขแปดสี่ โอ้โหต่อโค้ดดอเด็กเนาะโอ้โหตอกเนื้อชัดเจนนะครับนี่ อันนี้หน้ากากอัปปาก้าหรือหน้ากากเงินเนี่ยเดี๋ยวดูกันอีกที ต่อไปโอ้โห อันนี้เป็นเนื้อถ้าดูผิวเผินน่าจะเป็นเนื้ออะไรครับ ออ่างเนื้ออัปปาก้าซาตินครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับลงยาพื้นน้ำเงินหน้ากาก สองเค ครับขอบป้องอ้อยโอ้โห ห่วงเชื่อมไหมนะเอ้ย เฮ้ยห่วงเชื่อมด้วย เฮ้ยห่วงเชื่อมด้วยนะเนี่ยดูดิ โอ้โหห่วงเชื่อมด้วยเอาเรื่องอีกแล้วเอาต่อไปครับ ต่อไปมีเนื้ออะไรอีกดูก่อน ต่อไปเป็นเนื้อ อุ้ยอันนี้เป็นอับาก้า โอ้โหสวยอะ เป็นอับาก้าซาตินครับ ห่วงเชื่อมหมดเลยโอ้โหอับาก้าซาตินลงยาพื้นน้ำเงินลงยาจีวรครับ ด้านหลังก็ตอกออ่างชัดเจนนี่ครับหมายเลขหนึ่งสองโอ้โหสวยนะเนี่ย อ่าแล้วก็จะมีเมื่อกี้เราดูไปนี่ครับยาแดงนี่น่าจะเป็น เนื้อนี่ไงอ๋อชุบเงินเขียนอย่างนี้เลยครับนี่ครับชองอชุบเงิน หมายเลขสองตัวเดียวโอ้โหชุบเงินยาแดงครับ สวยถูกใจมากเลยความคมชัดดีลงยาสวยนะครับเหรียญสุดท้ายที่ตัวอย่างก็เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินเหมือนกันนะครับ อันนี้ต่อเก้ารอบหน้ากากผิวลุงลงยาจีวรครับโอ้โหต่อเก้ารอบอีกแล้วโอ้โหสวยนะใครชอบต่อเก้าต่อแปดนี่ก็สวยทุกเหรียญเลยนะครับ โอ้โหวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยๆนะครับสวัสดีครับ